ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานก็พาท่านผู้ชมมาเดินเลาะชม ทุเรียน ภูเขาไฟนะครับ เป็นพันธุ์หมอนทอง นะครับ นี่ครับ พิกัดก็อยู่ติดกับบ้านซำสมงนะครับตำบลไพรอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ก็ดินที่ใช้ในการปลูกเนี่ยครับก็จะเป็น ดินแดงนะครับ ก็ ดินแดงทางโซนภาค ตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ มีประวัติความเป็นมาว่าดินแดงนี่คือเป็นดิน ภูเขาไฟนะครับ ดินภูเขาไฟ ก็เป็นดินที่มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์นะครับ เหมาะแก่การปลูกพืชทุกชนิดนะครับ ก็ไม่ว่าจะปลูกพืชอะไรมันก็ค่อนข้างให้ผลผลิตสูงแล้วก็ ต้นสวยเงางามนะครับ อย่างที่เห็นวันนี้ก็คือพามาชม ที่สวนทุเรียนนะครับ แล้วก็ ทุเรียนของเขานี่เป็นต้นทุเรียนอายุ ประมาณ1 ปีนะครับ1 ปีเกือบจะ1 เดือน ก็สอบถามเจ้าของสวนเพิ่นบอกว่า ปลูกประมาณเดือนเมษาปีที่แล้วนะครับ ดูครับท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับ ใบของเขาเนี่ย ค่อนข้างเข้มดำนะครับ เนี่ยครับ มันไม่มีเป็นโรคเลยนะครับ มันแข็งแรงมากเลยนะครับ ดูท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับ ดำสวยเลยนะครับ เขาก็จะมีการพูนขึ้นเป็นร่องนะครับ เนี่ยครับ พูนเป็นวงกลมเพื่อ ให้น้ำเก็บกักน้ำนะครับ เขาก็จะมีการรดน้ำช่วงเช้า นะครับ แต่ช่วงนี้ก็คือฝนตกค่อนข้างบ่อย นะครับ ตกบ่อยมากนะครับ น้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนนี้ก็คือหลายต้นอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็เพิ่นจะปลูกกล้วยนะครับ เนี่ยครับ เพิ่นจะปลูกกล้วย น้ำว้า แซมระหว่างร่องนะครับ เนี่ยครับ ดูลักษณะของกล้วยน้ำว้าสิครับท่านผู้ชม มัน สวยมากเลยนะครับ แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ เนี่ยครับ กล้วยน้ำว้า แล้วก็จะมีดูลักษณะของโคนก้น ต้นนะครับ นี่ครับ นะครับลำใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นต้นต่อมาจะเป็นกล้วย หอมทองเนี่ยครับ ปลูกมันดูลักษณะต้นกล้วยค่อนข้าง ที่จะ สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มาก เนี่ยครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็น ทุเรียนนะครับ ทุเรียนหมอนทองอายุ1 ปีเองนะครับท่านผู้ชมดูสิครับ ต้นสูง นะครับ ประมาณ2 เมตรแล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ บางต้น2 เมตร บางต้นก็จะประมาณ1 เมตร นะครับ บางต้นก็จะประมาณ 180 เซนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับท่านผู้ชมโดยส่วนใหญ่ นะครับนี่ครับ ทุกต้นนะครับที่นี่ก็คือค่อนข้างสมบูรณ์ เนี่ยครับเขาจะทำร่อง ในการเก็บกักน้ำเขาก็จะมีสูตรในการใส่ปุ๋ยของเขาที่สอบถามนะครับ เป็นปุ๋ยเฉพาะนะครับ เป็นปุ๋ยเม็ด ผมใช้ปุ๋ยเม็ดแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพนะครับ ตอนนี้ก็คือได้มีการตัดตกแต่งกิ่งนะครับ ก็ตัดตกแต่งกิ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นกิ่งที่ เจ้าของสวนเพิ่นตัดนะครับ เนี่ยครับ ดินภูเขาไฟสวยมากเลยนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เนี่ยเราไปดูต้นกล้วยต้นนี้นะครับท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับ ก็ผมขี่ผ่านประจำนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะขี่รถผ่านประจำ เนี่ยครับ ดูลักษณะกล้วยสวยมากนะครับ นี่ครับ เขาก็จะให้น้ำเป็นให้น้ำบ่อบาดาลนะครับ ดูดขึ้นมาพักไว้ ที่บ่อเก็บแล้วก็ดูดขึ้นมา รดนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม ก็เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็การ กำจัดวัชพืชพวกหญ้าเพิ่นใช้วิธีการ ดายเอานะครับ ไม่ได้ฉีดยานะครับ เพราะว่าการฉีดยามันจะทำให้ รากทุเรียนได้รับสารพิษและมันโทรม นี่ครับเพิ่นก็จะใช้วิธีการดาย นะครับ อันนี้เขาจะติดสปริงเกอร์2หัวนะครับท่านผู้ชม ต้นละ2หัวเลย เนี่ยครับ ดูลักษณะใบอ่อน ตอนนี้มันกำลังแตกใบอ่อนนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ก็จะมี การกำจัดวัชศัตรูพืชนะครับ ด้วยนะครับ ก็ใช้ยาฉีดพ่น นะครับ ก็มีพวกแมลงอะไรมากินใบนะครับ ก็จะฉีดบ้างนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นการตัดตกแต่งกิ่งนะครับ เพื่อเอาทรงพุ่ม เนี่ยครับ เพื่อเอาทรงพุ่ม นะครับ สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ย ก็ส่วนมากคนจะปลูก ทุเรียนแซมกับ ต้นกล้วยเพื่อให้ ได้รับแสงรำไร ในช่วงที่แดดจัดๆนะครับเขาก็จะมี ได้ร่มเงาจาก ต้นกล้วยบ้างนะครับ เพื่อจะให้เขาไม่ได้รับแสงแดด เยอะเกินไป นะครับ ก็เป็นเคล็ดลับในการปลูกทุเรียนนะครับ ก็จะเว้นระยะห่าง นะครับ ประมาณระยะห่างระหว่างต้นเนี่ยคือประมาณ 4 เมตรเลยนะครับ 4-5 เมตรครับท่านผู้ชม 4-5 เมตรเนี่ยครับ ค่อนข้างห่างกันนะครับ ต่อระหว่างต้น เนี่ยครับ โดยประมาณโดยสายตาแล้วก็ มีต้นกล้วยเนี่ยครับ มาดูต้นกล้วยนะครับ ตัวบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นกล้วยพันธุ์ น้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ดินมันสมบูรณ์มากนะครับ ดูเขาลงต้นกล้วยไป1ต้น แล้วเขาก็จะแตกกอออกมาอีก แตกกอครั้งแรกนะครับ ก็จะแตกออกมา3ต้น นะครับ แล้วก็ลูกๆของเขาต้นก็ออกมาอีกประมาณ 5-6 ต้นนะครับ เยอะเลยนะครับส่งบ่งบอกถึงดินที่มันมีความ อุดมสมบูรณ์เรามาดูต้นผลของกล้วยน้ำว้านะครับ ดูครับท่านผู้ชม เนี่ยคนท่านผู้ชมคิดว่ามันมีกี่หวีนะครับ เนี่ยครับดูใกล้ๆนะครับ ความสมบูรณ์ของ ผลกล้วยเนี่ยครับ ทุกผลเนี่ย มันไม่มีผลลีบเลยนะครับท่านผู้ชม มันไม่มีผลลีบเลยนะครับ ทุกต้นไม่มีผลลีบเลย แล้วก็ต้นสมบูรณ์สูงมากเลยครับ เป็นพันธุ์ดี เนี่ยดูครับท่านผู้ชมปกติเราดู ปลูกกล้วยเนี่ย มันจะมีเน่าต้นนะครับ เน่าทั้งเครือแต่สวนนี้เขาจะได้พันธุ์กล้วยที่ แข็งแรงมากเลยนะครับ มัน ไม่มีการตายนะครับ ติดเชื้อนะครับ ต้นแข็งแรงนะครับ แล้วระหว่างต้นก็จะปลูก ทุเรียนเนี่ยครับ ทุเรียน นะครับ ก็จะเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนกล้วยนี้เขาก็จะให้น้ำโดยสายดำเนี่ยครับ นี่เป็นการให้น้ำของ ต้นกล้วยนะครับ ก็ให้น้ำต้นกล้วยแบบนี้ ตรงนี้เป็นพื้นที่เดิมนะครับ ปลูก ต้นยางพารานะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เขาจะปลูกยางพาราเก่า แล้วก็ ยางพาราหมดอายุขัยก็ หันมาปลูกทุเรียนนะครับ ซึ่งทุเรียนภูเขาไฟของจังหวัดศรีสะเกษนี่ ถือได้ว่าเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพนะครับ เป็น ทุเรียนที่จดลิขสิทธิ์3อำเภอก็คืออำเภอกันทรลักษ์ อำเภอศรีรัตนะอำเภอขุนหาญนะครับ จดลิขสิทธิ์ในเรื่องของทุเรียน GI นะครับ เป็นทุเรียน ที่บ่งชี้ลักษณะทางภูมิศาสตร์นะครับ ในเรื่องของทุเรียนภูเขาไฟ นะครับ จดลิขสิทธิ์ในชื่อทุเรียนภูเขาไฟนะครับ เป็นทุเรียน GI นะครับ ก็จะมี3อำเภอก็คือขุนหาญ กันทรลักษ์แล้วก็ศรีรัตนะนะครับ เนี่ยครับ ก็ทุเรียนค่อนข้าง มีราคานะครับ ช่วงนี้ก็คือเดือน พฤษภานะครับ ประมาณวันที่24นะครับ24 พฤษภาทุเรียนราคาทุเรียนช่วงนี้ก็คือ ราคาอยู่ที่180 บาทต่อ1กิโลนะครับ ทุเรียนนะตอนนี้ก็คือค่อนข้างมีราคาสูงนะครับ ก็เป็นทุเรียนที่ ราคาไม่ตกเลยนะครับท่านผู้ชม ทุเรียนภูเขาไฟนี่คือราคาไม่ตกเลย นะครับ ราคาก็จะ อยู่ตลอดนะหลายๆสวนก็จะมีการส่งต่างประเทศนะครับส่งประเทศจีนนะครับ เขาก็จะมีออเดอร์รับออเดอร์ไว้แล้วก็ ตัดส่งนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับถ่ายให้ท่านผู้ชมชม สวนวันนี้พามาชมสวนทุเรียนภูเขาไฟ นะครับแล้วก็ดูลักษณะ ของทุเรียนนะครับแล้วก็ ต้น กล้วยนะครับเนี่ยครับเรามาดูใกล้ๆดินมันสมบูรณ์มากเลยนะครับดินภูเขาไฟนะครับก็คือ ตรงนี้เขาสันนิษฐานว่ามันเป็นดินภูเขาไฟก็คือดินแดงมัน เป็นดินที่มีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ บนผิวดินเนี่ยครับคือดินมันจะละเอียดเนียนนะเดี๋ยวมาดู ดินนะครับเนี่ย ดินอุดมสมบูรณ์มากแล้วครับดินบ่งมีแต่แร่ธาตุนะครับ แร่ธาตุที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิดเลยนี่มาดูต้นกล้วยต้นมะละกอ นะครับท่านผู้ชมต้นมะละกอ อันนี้ต้นมะละกออยู่ในสวนทุเรียนนะครับ เห็นไหมครับมันสวยมากเลย เนี่ยนะครับดินสมบูรณ์นะครับใส่ปุ๋ยนิดเดียว มันก็จะขึ้นเลยนะครับปกติเราปลูก ผลไม้นะครับในดินที่ไม่ใช่ดินแดงเนี่ยมันจะขึ้นช้ามาก ต้องมีการปรุงดิน หลายครั้งกว่าจะ แล้วก็ให้ถูกสูตรกว่าจะได้ ต้นไม้ที่มันสวยงามนะครับแต่ส่วนดินของภูเขาไฟเนี่ย เติมแร่ธาตุนิดๆหน่อยๆมันก็ขึ้นเลย อันนี้ต้นกล้วยเห็นไหมครับท่านผู้ชม กอใหญ่มากนะครับถ้าเกิดว่าเป็นดิน ที่ไม่ใช่ดินภูเขาไฟนะครับกอมันจะไม่แตกขนาดนี้นะครับ กอมันจะเล็กๆนะครับ นี่ครับเขาดินของเขามีความร่วนซุยมากแล้วก็ เหมาะนะครับอากาศภูมิประเทศก็ มีสภาพที่เหมาะในการปลูกพืชเนี่ยครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับอันนี้เป็นช่วงเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว นี่ครับร่องรอยเก่านี้ก็คือ เป็นพืชตระกูลถั่วนะครับอันนี้เป็นซากพืชตระกูลถั่วที่ปลูก ครั้งก่อนนะครับเนี่ยครับ บรรยากาศเนี่ยครับต้นกล้วยให้ผลกล้วยก็ให้ผลผลิตนะครับ ในระยะที่รอทุเรียนนะครับเขาก็จะ มีต้นกล้วยนะครับเก็บผลผลิตขายไปก่อนนะครับระหว่างที่ รอทุเรียนให้ผลผลิตนะครับทุเรียนก็จะให้ ผลผลิตในช่วงที่ประมาณปีที่4นะครับคลิปก่อนเราพาท่านผู้ชมไปชมสวนทุเรียนที่ กันทะลักนะครับ ประมาณ4ปีนะครับเขาก็ ให้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างดกมากนะครับตัวนี้โซนนี้ก็จะเป็นโซนตำบลไพรแถวแถวโซนบ้านซำสมงนะครับน่าจะประมาณอีก3ปีนะครับโซนนี้ก็จะมี ทุเรียนภูเขาไฟเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมที่แวะผ่านไปผ่านมานะครับอดใจรออีกประมาณสัก4ปีนะครับสวนตรงนี้ก็น่าจะเป็น จุดท่องเที่ยวจุดเช็คอินนะครับของดีของจังหวัดศรีสะเกษอีกโซนหนึ่งนะครับ ที่ให้ผลผลิต นะครับ ทุเรียนภูเขาไฟให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมแล้วก็ซื้อนะครับ ติดไม้ติดมือลองชิมนะครับ เพราะว่าทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยเป็นทุเรียนที่ ให้ คือมันมีความเหนียว นุ่มนะครับ รสชาติกลมกล่อม นะครับ แล้วก็กลิ่นไม่ฉุน นะครับ ค่อนข้างอร่อยนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะของการปลูก เห็นไหมครับ เนี่ยอุ้ยท่านผู้ชมดูสิครับ ต้นกล้วย มันสูงแล้วก็สมบูรณ์ นะครับ ถ้าเกิดว่าใช่ดินภูเขาไฟนี่คือ ต้องบำรุงขั้นสูงเลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวไปดูกล้วย นะครับ ต้นนี้นะครับ เครือนี้นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ นะครับ ดูผลกล้วยไกลๆเลยนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม โห สวยมากเลยนะครับ สมบูรณ์มากใหญ่มาก เนี่ยวันนี้เรามีโอกาสนะครับ เห็นเจ้าของสวนเราก็เลย ขออนุญาตเข้ามาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ยครับ เป็นการดูแลสวนทุเรียน นะครับ เนี่ยครับ ก็หญ้าส่วนมากเขาจะใช้วิธีการดายเอานะครับสำหรับส่วนนี้นะครับ ก็จะเน้นเรื่องของ ทุเรียนชีวภาพนะครับ ก็พามาชมนะครับ นี่เป็นลักษณะ ต้นอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ สมบูรณ์มากนะครับ เนี่ยครับ ก็ การรดน้ำก็เป็นน้ำบนผิวดิน นะครับ วันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานก็พาท่านผู้ชม มาชมสวนทุเรียน นะครับ อายุ 1 ปีเองนะครับ แข็งแรงมาก ไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ